สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาชม เลขโครงเลขเครื่องของ Honda Click Honda Click ตัวแรกนะครับ รุ่นปี 2006 เลขโครงของเขาจะอยู่ใต้นี้นะครับ ใต้ฝาครอบไฟท้ายนะครับ ก็คือ ใช้ไขควงแฉกนะครับ หมุนออกแล้วก็เปิดฝาครอบนี้ขึ้น ก็จะเห็นเลขนะครับ จะเห็นเลขโครง จะอยู่ใต้นี้นะครับ เลขโครงของรุ่นนี้ ส่วนเลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องก็จะอยู่ ที่แท้ง ด้านขวาเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เลขเครื่อง รหัสเครื่องก็จะเป็น NC 110 BBE นะครับ รหัสเครื่องของคลิก ตัวคาบูนะครับ เป็นคลิกตัวแรก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเลขเครื่องเลขโครงของ Honda Click คาบูนะครับ Click 110 คาบู รุ่นปี 2006 นะครับ กราบสวัสดีครับผม